ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
สโมสรเมืองทองยูไนเต็ดแถลงเจอผู้กระทำความผิดบิ๊กเนเนวินชิดชอบประกาศ 7 วันอันตรายทดสอบบุรีรัมย์มาดามแป้งเร่งที่จะสอบสวนคู่ของทางด้านลำปางกับแพร่ในศึกไทยลีก 2 อย่างเร่งด่วนสารัช อยู่เย็นเปิดใจหลังลงเดบิวต์นัดแรกออกมาอัปเดตข่าวสารกับประจำวันนี้ครับกับประจำวันที่ 18 เดือนสิงหาคมครับไปพร้อมกับเบสดี้แฟมิลี่กันอีกครั้งเลยครับโดยประเด็นข่าวสารเลขข้อนี้ครับเราขอยกพลมากันที่ทางฝั่งของทางด้านเมืองทองกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับล่าสุดเลยครับมีการอัปเดตข่าวสารจากเพจสโมสรเลยครับว่าได้จัดการแบนแฟนบอลฟุตบอลครับที่สร้างปัญหาให้กับสโมสรมาโดยตลอดครับโดยเริ่มจากการห้ามไม่ให้ผู้ก่อเหตุเข้าชมการแข่งขันในทุกกรณีอีกทั้งครับยังห้ามเข้าร่วมกิจกรรมทุกชนิดครับแบบไม่มีกำหนดพร้อมทั้งสนับสนุนครับไปเจ้าหน้าที่ตำรวจครับดำเนินคดีตามกฎหมายได้เลยนะครับและโดยก่อนหน้านี้ครับอย่างที่ทุกคนทราบกันดีเลยครับว่าแฟนฟุตบอลบางรายครับได้สร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์และทำให้สโมสรนั้นครับต้องจ่ายค่าปรับอยู่บ่อยครั้งซึ่งทางสโมสรครับก็พยายามเลยครับที่จะขอความร่วมมือครับอีกทั้งครับยังได้มีการพูดคุยหลายต่อหลายครั้งเลยครับแต่เหตุการณ์เดิมๆครับก็ยังเกิดขึ้นซ้ำเสมอมาทำไมต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดครับเพื่อที่จะการจุดพลุนี้ครับในสนามจะไม่ได้เกิดขึ้นอีกเลยครับโดยล่าสุดเลยครับจากการที่สโมสรนั้นครับได้ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับซึ่งสามารถระบุตัวผู้ที่จุดพลุแฟนในนัดชิงชนะเลิศของทางด้านฟุตบอลลีกคัพ 2023 ในปีที่ผ่านมาครับกับสโมสร BG ซึ่งแข่งที่สนามของทางด้านกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตครับเมื่อวันที่ 6 มิถุนายนครับรวมถึงแมตช์กระชับมิตรที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมครับที่พบกับนครราชสีมามาได้4ครับในวันที่ 29 กรกฎาคมมาแล้วแหละครับโดยซึ่งตรงนี้ครับจากพฤติกรรมดังกล่าวครับสโมสรครับจึงจำเป็นเนี่ยครับที่จะต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดครับด้วยการห้ามไม่ให้ผู้ก่อเหตุครับเข้าชมการแข่งขันทุกกรณีอีกทั้งครับยังห้ามเข้าร่วมกิจกรรมทุกชนิดแบบไม่มีกำหนดพร้อมกับทั้งสนับสนุนครับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายได้เลยเลยครับประเด็นข่าวสารที่2ครับเราไปต่อที่ทางฝั่งของทางด้านบุรีรัมย์ครับกับทางฝั่งของทางด้านบิ๊กเนเนวินชิดชอบครับออกมาลั่นเลยครับว่า7วันอันตรายต้องเติมใจให้กันเลยครับโดยล่าสุดเลยครับเมื่อวันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมาครับโดยจะมีการเปิดบ้านรับการมาเยือนของแบงคอกยูไนเต็ดซึ่งล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านลุงเนวินครับออกมาเปิดใจเลยครับว่า 7 วันนับจากนี้ครับจะเป็นบททดสอบว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข็งแกร่งพอหรือไม่พร้อมหรือไม่สำหรับภารกิจ 5 ถ้วยเพื่อหาความสุขให้กับแฟนบอลวันนี้ครับ 18 สิงหาคมครับเปิดบ้านรับแบงคอกยูไนเต็ดผู้ท้าชิงแชมป์ไทยลีกรับรองได้ว่าเกมนี้สนุกดุเดือดตั้งแต่ต้นฤดูกาลแน่ๆจบเกมวันนี้ครับออกจากช้างอารีนาต้องเดินทางไปเวียดนาม เล่นเกมเยือนกับกงฮันฮานอย FC วันที่ 22 สิงหาคม รายการชิงแชมป์สโมสรอาเซียน ปิดจ็อบที่เวียดนามต้องเดินทางกลับประเทศไทย ไปเยือนเชียงราย วันที่ 25 สิงหาคม เพื่อภารกิจรักษาแชมป์ไทยลีก 7 วันกับ 3 เกมครับบวกกับการเดินทางเล่นเกมเยือนทั้งต่างประเทศและในประเทศ จะเป็นบทพิสูจน์ที่สำคัญ ว่าเราจะยืนระยะสร้างความแข็งแกร่งได้ตลอดฤดูกาลหรือไม่ 7 วันนี้ครับเป็น 7 วันสำคัญครับถ้าเราผ่านไปได้ด้วยดีเป้าหมายที่ตั้งไว้ไม่โลภแต่จะเอาหมดเพื่อตอบแทนแฟนบอลทุกคนก็มีความเป็นไปได้สูง แต่ 7 วันนี้ครับก็จะเป็น 7 วันอันตรายคู่ต่อสู้ อยู่ที่เราเลยครับรู้เลยครับว่าหนักแค่ไหนและจะเล่นกับเราอย่างไร ถ้าเราพลาดตั้งแต่ต้นฤดูกาลโอกาสเหมาหมดครับทุกถ้วยในประเทศไทยจากสูงก็จะกลายเป็นเสี่ยง ไม่ว่ารู้ว่าเสี่ยงเลยครับแต่ก็ต้องสู้เพื่อความสุขของแฟนบอลทุกคนที่อยากเห็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับไปโลดแล่นสร้างชื่อในอาเซียนและเอเชียกำลังใจครับเสียงเชียร์ครับและการสนับสนุนจากแฟนๆทั้งในสนามและนอกสนามคือปัจจัยที่จะเติม และสร้างความแข็งแกร่งให้กับทีม พาทีมของเราครับสร้างผลงานที่ดีในทุกเกมเพื่อที่จะสร้างความสำเร็จให้กับสโมสรและแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคน เปิดบ้านรับแบงคอกยูไนเต็ดครับเป็นการเปิดสนามไทยลีกนัดแรกในช้างอารีนาเพราะฉะนั้นต้องเก็บ3แต้มเป็นขวัญและวันเปิดสนามให้กับแฟนบอลทุกคนที่เข้ามาสู้ด้วยกัน รู้เลยครับว่าหนักทั้งเกมนี้ครับและเกมที่เราอยู่ข้างหน้าอีก2เกมที่ทั้งหนักและเหนื่อยแต่ขอให้มั่นใจเลยครับว่าเราจะทำตามแผนครับและบรรลุเป้าหมายเพราะเราเตรียมความพร้อมเตรียมทีมมาเพื่อสถานการณ์แบบนี้อยู่แล้วครับหนักแค่ไหนครับก็ต้องสู้ครับขอเพียงมีแฟนบุรีรัมย์อยู่เคียงข้างให้กำลังใจกันตลอดไปบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสู้ไปด้วยกันเติมกำลังใจให้กันเลยครับซึ่งวันนี้ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นครับก็จะเปิดสนามช้างอารีนาครับในเวลา 19 นาฬิกาตรงเป็นต้นไปครับรับการมาเยือนของแข้งเทพแบงคอกยูไนเต็ดนั่นเองนะครับประเด็นข่าวสารต่อไปครับเรายกกันไปที่ไทยลีก 2 กันหน่อยครับคู่ดราม่าเมื่อคืนครับเมื่อล่าสุดเลยครับทางฝั่งของสมาคมครับสั่งฝ่ายจัดครับสอบสวนข้อเท็จจริงครับคู่ลำปางกับแพร่จากเร่งด่วนเลยครับโดยซึ่งทางนี้ครับหลังเกิดเหตุความวุ่นวายครับในเกมเมืองไทยลีกครับหรือไทยลีก 2 ในฤดูกาล 2024 ครับคู่ระหว่างลำปาง FC เปิดบ้านแพ้ต่อทางด้านแพร่ยูไนเต็ดไป3-4 ครับเมื่อที่ 17 สิงหาคมครับเวลา 18:30 น.ณ สนามกีฬากลางจังหวัดลำปางเลยครับโดยซึ่งในเกมดังกล่าวนั้นครับเกือบมีเหตุการณ์ตะลุมบอลเลยครับหลังจากที่ทางฝั่งของทางด้านกิติศักดิ์หมู่สวัสดิ์ครับผู้รักษาประตูของลำปาง FC ไปยำนาใส่อาทิตย์พรหมขันครับนักเตะของแพร่ก่อนที่ทางฝั่งของอาทิตย์นั้นครับจะลุกขึ้นมาครับสามารถใส่จนทางฝั่งของทางด้านกิติศักดิ์ล้มลงไปครับทำให้เกิดเหตุการณ์บานปลายครับและเจ้าหน้าที่ตำรวจครับต้องเข้ามาควบคุมสถานการณ์ส่งผลให้เกมการแข่งขันครับจบช้ากว่าเดิมไป1ชั่วโมงเลยครับและซึ่งในตรงนี้ครับล่าสุดครับทางฝั่งของมาดามแป้งนวลพรำน้ำสามครับนายกสมาคมครับก็ได้สั่งการเร่งด่วนครับมายังฝ่ายจัดการแข่งขันครับให้ตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อที่จะดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงครับเนื่องจากเรื่องดังกล่าวครับเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นในวงการฟุตบอลไทยอาชีพของเมืองไทยเลยครับและโดยทั้งนี้ครับฝ่ายจัดการแข่งขันไทยลีกครับก็จะ ดำเนินการครับสอบความข้อเท็จจริงไปยังผู้ควบคุมการแข่งขันครับและทีมงานผู้ตัดสินเพื่อที่จะนำเรื่องดังกล่าวครับเข้าสู่กระบวนการสอบสวนของคณะพิจารณาวินัยมารยาทเพื่อที่จะเป็นการพิจารณาบทลงโทษต่อไปจากเร่งด่วนนั่นเองนะครับโอ้โหครับบอลไทยครับผมก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นแบบนี้ครับแต่มันที่จะต้องเร่งสอบสวนแบบนี้ถูกแล้วแหละครับจากนั้นครับเราขยับไปตอนที่ทางฝั่งของทางด้านเจ้าตังสารัช อยู่เย็นกันหน่อยครับน่าสุดดีใจกันเหลือเกินครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับสารัช อยู่เย็นครับกองกลางดีกรีทีมชาติไทยครับได้ลงเดบิวต์นัดแรกครับและก็ได้ออกมาเปิดใจหลังลงสนามในศึกเจลีก 2ของทางด้านญี่ปุ่นครับให้กับสโมสรอย่างทางด้านเรโนฟายามากุจิครับเกมที่บุกไปแพ้ต่อสโมสรฟูจิเอดะ FC ครับ3-0เมื่อวันที่ผ่านมาแหละครับโดยซึ่งตรงนี้ครับสำหรับทางฝั่งของทางด้านเจ้าตังนั้นครับที่ได้ลงเล่น 45 นาทีของครึ่งหลังครับล่าสุดเลยครับได้ออกมาเปิดใจเลยครับหลังจบเกมว่าผมนั้นครับจากที่ช่วยทีมครับให้ได้ประตูคืนมากลับมาเร็วที่สุดพยายามครับที่จะวิ่งครับทำเกมเพื่อโอกาสในการทำประตูแต่ก็น่าเสียดายมากครับที่ไม่สามารถช่วยทีมได้เพราะเขาครับทางฝั่งของทางด้านสโมสรฟูจิเอดะ FC นั้นครับนำห่างในครึ่งแรกคนนั้นที่จะเกมรับมากขึ้นก็ทำให้เราครับเจาะทำประตูเขาไม่ได้ส่วนความรู้สึกครับที่ได้ลงเล่นในเกมแรกครับก็อยากที่จะทำมันหนักขึ้นต่อไปอีกเลยครับเกมนี้ครับผมคิดเลยครับว่าตัวเองนั้นครับยังมีจุดที่จะต้องแก้ไขอีกก็กลับไปปรับปรุงจุดแก้ไขต่อไปครับโดยเฉพาะเรื่องของการเดบิวต์อัพที่จะต้องทำงานร่วมกับเพื่อนในทีมให้ได้เลยครับโดยซึ่งสำหรับเกมต่อไปนัดแรกของทางด้านขออภัยครับสำหรับเกมต่อไปครับการแข่งขันนัดต่อไปของทางด้านสโมสรเรโนฟายามากุจิครับก็จะออกไปเยือนสโมสรซันโทสุครับในศึกของทางด้านเอ็มโพเรสครับ2024 เกมของทางด้านบอลถ้วยครับรอบ16ทีมสุดท้ายครับวันพุธที่ 21 สิงหาคมนี้เลยครับในเวลา 17 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยของบ้านเรากันต่อไปแหละครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ